เจนิส นักศึกษาปีหนึ่ง ย้ายเข้ามายังหอพักหญิงของมหาวิทยาลัย ที่นี่เป็นอาคารเก่าแก่ ผนังอิฐสีเทาที่ดูดซับความร้อนและความเงียบงันไว้ใต้ผืนหลังคาเดียวกัน ห้องของเจนิสอยู่ชั้นสี่ แม้จะดูสะอาดตา แต่บรรยากาศโดยรวมก็หนักอึ้งและแฝงไปด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว ในคืนแรก เธอพยายามจัดข้าวของและเตรียมพร้อมสำหรับการเรียนในเช้าวันรุ่งขึ้น ทุกอย่างดูปกติ แต่เมื่อเธอปิดไฟนอน ความเงียบของหอพักกลับไม่ใช่ความสงบ มันคือความเงียบที่รอคอยอะไรบางอย่าง เจนิสรู้สึกถึงสายตาที่มองมา แม้จะมองไม่เห็นอะไรก็ตาม เธอพยายามคิดว่ามันเป็นเพียงความเหนื่อยล้าจากการย้ายของเท่านั้น คืนที่สาม เจนิสตั้งใจจะตื่นสายหน่อย เพราะไม่มีคลาสเช้า แต่เมื่อนาฬิกาบอกเวลาห้านาฬิกาเป๊ะ เธอก็ถูกปลุกด้วยเสียงกระซิบที่ชัดเจนและแผ่วเบาข้างหู เจนิส ตื่นได้แล้วนะ เดี๋ยวจะไปเรียนสาย เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงที่ฟังดูเป็นห่วงเป็นใย ทันทีที่เธอสะดุ้งตื่น ร่างกายก็เย็นวาบ เธอรีบลุกขึ้นนั่ง เปิดไฟทันที ห้องว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ ไม่มีสัญญาณเตือนจากโทรศัพท์หรือนาฬิกาปลุก เจนิสตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียด เธอแน่ใจว่าได้ยินเสียงนั้นจริงๆ ไม่ใช่ความฝัน ความรู้สึกหวาดระแวงเริ่มก่อตัวขึ้น เธอพยายามหาเหตุผลว่าอาจจะเป็นเสียงจากห้องอื่น แต่เสียงนั้นชัดเจนเกินกว่าจะมาจากกำแพงบางๆ เจนิสตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนนักศึกษาฟัง เพื่อนเพื่อนส่วนใหญ่หัวเราะ และบอกว่าเธอคงเครียดเรื่องเรียนหรือฝันไป บางคนแนะนำให้ลองเปลี่ยนเวลานอน แต่เจนิสรู้ดีว่า เธอไม่ได้ฝัน และเสียงเรียกนั้นก็ไม่ได้หายไป มันยังคงมาทุกเช้าเวลาห้าโมงตรง และเริ่มมีความถี่มากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงสัปดาห์ถัดมา และที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ บางครั้งเสียงนั้นไม่ได้บอกแค่ให้เธอตื่นไปเรียน แต่ยังกระซิบชื่อวิชาที่เธอต้องเข้าเรียนในวันนั้นด้วย แม้จะเป็นวิชาที่เธอแทบไม่ได้สนใจ เจนิสเริ่มรู้สึกว่า เธอไม่ได้อยู่ในหอพักคนเดียว ความกลัวทำให้เธอต้องเปิดไฟนอนทุกคืน และพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ให้กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องของเธอ เจนิสตัดสินใจใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย เธอติดตั้งกล้องวงจรปิดขนาดเล็กไว้ในห้อง โดยหันกล้องไปยังเตียงของเธอ เพื่อบันทึกว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ในเวลาห้านาฬิกา ในคืนนั้น เจนิสพยายามข่มตาหลับด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวผสมกัน เมื่อถึงเวลาเสียงเรียกที่แผ่วเบาแต่ชัดเจนก็ดังขึ้นอีกครั้งทำให้เธอสะดุ้งตื่นตามปกติ แต่ครั้งนี้เธอรู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นเฉียบพัดผ่านผิวหนังบริเวณใบหู หลังจากนั้นไม่นาน เจนิสรีบเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อดู footage ที่บันทึกไว้ ภาพวิดีโอแสดงให้เห็น เธอนอนหลับอย่างสงบจนกระทั่งสะดุ้งตื่น แต่ในช่วงห้านาฬิกา บริเวณรอบๆเตียงของเธอกลับมีสัญญาณรบกวน สแตติก สีขาวปรากฏขึ้นมาสั้นๆ ก่อนจะหายไป ไม่มีเงา ไม่มีคน แต่มีบางอย่างที่ทำให้กล้องจับภาพผิดปกติไป เจนิสรู้สึกกลัวยิ่งกว่าเดิม เพราะตอนนี้เธอมีหลักฐานว่ามีบางสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ในห้องนี้จริงๆ ความกลัวกระตุ้นให้เจนิสต้องสืบค้นประวัติของหอพักมหาวิทยาลัยแห่งนี้อย่างจริงจัง เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในห้องสมุดเก่า จนกระทั่งพบข้อมูลที่น่าตกใจ ตำนานในอดีตเล่าถึงนักศึกษาชื่อเจน ซึ่งเคยพักอยู่ในหอพักนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน เจนเป็นนักศึกษาที่เรียนเก่งมาก และมักจะตื่นตั้งแต่ห้าโมงเช้าเพื่ออ่านหนังสือเตรียมสอบสำคัญ แต่คืนก่อนสอบใหญ่ เธอเสียชีวิตอย่างกระทันหันในห้องพักของเธอเอง สาเหตุไม่ชัดเจน แต่นับตั้งแต่นั้นมามีนักศึกษาหญิงหลายคนรายงานว่าได้ยินเสียงกระซิบให้ตื่นไปเรียนในช่วงห้าโมงเช้าเช่นกัน เจนิสตัวเย็นวาบเมื่อตระหนักว่าเสียงเรียกที่ปลุกเธออยู่ทุกวันอาจเป็นเสียงของเจนที่ยังคงผูกพันอยู่กับกิจวัตรการเรียนที่หอพักแห่งนี้ ในคืนที่เต็มด้วยความหวาดผวา เจนิสนอนกระสับกระส่าย รอเวลาห้านาฬิกา เธอพยายามไม่ข่มตาหลับ แต่ร่างกายก็อ่อนล้าจนต้านทานไม่ไหว ทันทีที่เสียงนาฬิกาในหัวดังขึ้น เสียงกระซิบก็เปลี่ยนไป คราวนี้มันไม่ใช่คำพูดปลุกที่อ่อนโยนอีกต่อไป แต่เป็นเสียงที่ฟังดูโหยหวน ตื่นสิเจนิส อย่าหลับ มันยังไม่ถึงเวลาพักผ่อน เจนิสลืมตาขึ้นมาทันที เธอเห็นเงาตะคุ่มคุ่มยืนอยู่ข้างโต๊ะอ่านหนังสือของเธอ เป็นรูปร่างคล้ายนักศึกษาหญิงผมยาวที่ดูซีดจาง ร่างนั้นไม่ได้หันมามองเธอโดยตรง แต่กำลังก้มลงมองหนังสือเรียนบนโต๊ะราวกับกำลังตรวจสอบ เจนิสพยายามกรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลับหายไปในลำคอ เธอทำได้เพียงจ้องมองเงาปริศนาในหอพักนั้น ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เงาปริศนาหายไปในพริบตา เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มทอประกาย เจนิสตัดสินใจย้ายออกจากหอพักเก่าทันที และไปอยู่หอพักเอกชนที่ใหม่กว่า แม้เธอจะหนีจากห้องนั้นได้สำเร็จ แต่ดูเหมือนเธอจะไม่สามารถหนีจากเสียงเรียกนั้นได้ เสียงของเจนยังคงตามเธอไปที่หอใหม่ แต่มันแผ่วเบาลงจนเกือบเป็นแค่เสียงกระซิบในจิตสำนึก ทุกเช้าเวลาห้าโมง เจนิสก็ยังคงสะดุ้งตื่นอยู่เสมอ แต่ตอนนี้เธอไม่ได้รู้สึกกลัวเท่าเดิมแล้ว เธอเข้าใจว่าเจนอาจไม่ได้ต้องการทำร้ายเธอ เพียงแค่ถูกพันธนาการไว้กับกิจวัตรการเรียน และต้องการให้ใครบางคนตื่นขึ้นมาทำสิ่งที่เธอทำไม่สำเร็จ ความกลัวเปลี่ยนเป็นความเศร้า เจนิสลุกขึ้นนั่งทุกเช้าแม้ในวันหยุด เพื่อยอมรับและแบ่งปันความตื่นตัวนิรันดร์ที่ผีนักศึกษาในหอพักมอบให้